สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับเรื่องของถ่านถ่านที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ถ่านพวกนี้ก็คือใช้ในเรื่องของการปิ้งย่างหรือว่าใช้ให้ความร้อนทั่วไปนะครับ ทีนี้ถ่านเนี่ยวันนี้เราจะมีการเทส ทั้งหมดสี่ชนิดนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วถ่านอ่ะ มันมีหลายชนิดมากนะครับนอกจากสี่ชนิดนี้แล้วนะครับแต่วันนี้เราจะทดสอบสั้นๆ นะครับการทดสอบเบื้องต้นของเราเนี่ยคือเราจะทดสอบเรื่องของความบริสุทธิ์ของถ่านนะครับว่า ถ่านแต่ละชนิดมีความบริสุทธิ์ขนาดไหนนะครับการที่วัดถึงความบริสุทธิ์ของถ่านก็คือ ในตัวถ่านเองเนี่ยจะมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนนะครับค่าคาร์บอนนะครับยิ่งคาร์บอนสูงๆเนี่ยก็ยิ่ง ถ่านก็ยิ่งจะมีความบริสุทธิ์มากนะครับนี้ การทดสอบเบื้องต้นนะครับเราจะใช้เครื่องมือวัด ในที่นี้หมายถึงตัวโอห์มมิเตอร์นะครับเพื่อจะตรวจสอบดูว่าค่าความต้านทานของถ่านแต่ละตัวเป็นแบบไหนนะครับ ถ่านที่มีความบริสุทธิ์มากๆความต้านทานในตัวของมันเองมันจะน้อยนะครับ เชิญช่างทดสอบเลยครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องของถ่าน ถ่านธรรมชาตินะครับที่มีขายทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็เราตั้ง สองพัน โอห์มนะครับแล้วก็จะไม่มีการนำไฟฟ้านะครับค่าความต้านทานไม่ขึ้นก็เป็นค่าที่ แสดงว่ามีค่าความต้านทานที่สูงมากนะครับต่อไปก็เป็นถ่านอีกตัวหนึ่งครับ ถ่านตัวนี้เป็นถ่านอัดแท่ง เขาเรียกว่าถ่านอัดเย็นนะครับดูรูปทรงสวยมากนะครับเป็นถ่านพวกนี้จะมีขายทั่วไปในท้องตลาดและห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะมีขายถ่านพวกนี้นะครับในที่นี้ที่เขาบอกว่าถ่านไร้ควันนะครับแต่ในการพิสูจน์เนี่ยเราลองพิสูจน์ว่าไอ้ถ่านไร้ควันตรงนี้มันมีความบริสุทธิ์ขนาดไหนนะครับ เชิญครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีเรื่องของการนำไฟฟ้านะครับนี่แสดงว่ามีความต้านทานในตัวมันเองค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไปก็เป็นถ่านอีกชนิดหนึ่งนะครับถ่านชนิดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากบริษัท Nanpure Power นะครับในนามของ พี พี Bio Pure Charcoal นะครับถ่านตัวนี้เกิดจากกรรมวิธีการผลิตที่ใช้วัสดุธรรมชาติเข้ามาอัด ให้เป็นแท่งนะครับแล้วก็ มาอบแล้วก็เผาที่อุณหภูมิสูงนะครับทีนี้ขอเชิญช่างลอง ทดสอบดูครับ ก็จะเห็นว่าถ่านของเรามีค่าความต้านทานที่ต่ำนะครับแสดงว่าตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้มีค่าเปอร์เซ็นต์คาร์บอนเนี่ย แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนตัวนี้เป็นแท่งที่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแท่งที่ออกจากเตาเผานะครับตัวนี้เป็นแท่งยาวนะครับเชิญช่างเช็คดูครับ นะครับ สังเกตว่าค่าความต้านทานก็จะต่ำนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีถ่านอีกตัวหนึ่งนะครับถ่านชนิดนี้เป็นถ่านนำเข้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะมีขายในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับทีนี้เรามาดูว่าคุณภาพถ่านตรงนี้ การนำไฟฟ้าหรือว่าค่าความต้านทานเป็นแบบไหนเชิญครับ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ก็พิสูจน์ว่าตอนนี้คือในบรรดาถ่านทั้งหมดนะครับที่เรามาทดสอบเนี่ยก็มีถ่านหนึ่งชนิด ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจาก คนไทยนะครับ ที่จะ ทำถ่านที่มีคุณภาพที่สุดนะครับขายให้กับ ตอนนี้เราทำส่งออกครับแต่เราคาดการณ์ว่าเราอยากจะทำถ่านที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยนะครับ หลังจากที่มีการผ่านการทดสอบด้วยใช้เครื่องมือวัดแล้วนะครับนี่ผมจะให้ทางช่าง ทดสอบด้วยด้วยลักษณะที่ง่ายๆนะครับก็คือใช้เรื่องของตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับว่าแต่ละตัวมีการนำไฟฟ้าไหมนะครับเชิญครับ ถ่านตัวแรกนะครับเป็นถ่าน ถ่านจากธรรมชาตินะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเชิญตัวที่สองครับ เชิญตัวที่สามครับ ครับ เชิญตัวที่สี่ครับ ครับ ย้อนมาตัวที่สามอีกทีครับผม ครับ ขอดูแท่งนี้ครับผม โอเคครับ การที่ถ่านที่จะสามารถนำไฟฟ้าขนาดนี้ได้นะครับนี่ก็แสดงว่ามี ความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบในบรรดาทั้งหมดเนี่ยก็คือ ตัวนี้ เป็นถ่านที่เพียวที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดนะครับสะอาดที่สุดนะครับ อันนี้คือได้กระบวนการของเราที่ว่า เกิดที่ว่าเกิดความเพลียวขึ้นมาเพราะว่า เราใช้วัสดุที่ จากขี้เลื่อยหรือว่าไม้เศษไม้มาบดให้เป็นผงก่อนนะครับแล้วมาอัด โดยกรรมวิธีที่ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยอัดออกมาเป็นแท่งเป็นเชื้อเพลิงนะครับเป็นเป็นฟืนก่อนแล้วก็เราก็เข้าไปอบ ที่เตา เตาที่เราสร้างขึ้นมานะครับเผาที่อุณหภูมิสูงนอกจากนั้นในกระบวนการสุดท้ายเรายังมีการไล่ไอพิษ ซึ่ง ในกระบวนการเผาถ่านทั้งหมดนะครับตอนสุดท้ายเลยเนี่ยมันจะมีเรื่องของไอพิษนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้เราเราคิดค้นพัฒนาวิธีการทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความบริสุทธิ์นะครับ ถ่านเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ปิ้งย่างในขณะที่ไฟ ตอนที่เราติดไฟเนี่ยถ่านยังไม่แดงเต็มที่เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าถ่านถ้าเป็นถ่านลักษณะนี้ ถ้ามีการเผาที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยเวลาที่เราใช้ไปปุ๊บมันก็มีควันด้วยนะครับควันตรงนั้นก็คือสิ่งที่หลงเหลือจากการเผาถ่านนะครับที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ วันนี้เรามีการทดสอบเบื้องต้นประมาณนี้นะครับในโอกาสต่อไปเราจะมีการทดสอบเรื่องของค่า ความร้อนของถ่านแต่ในแต่ละชนิดนะครับ หรือว่าการคงทนหรือการให้ค่าความร้อนทุกอย่างนะครับ โดยเราจะทดลองในงานจริง ซึ่งจะเสนอเป็นลำดับต่อไปนะครับผม